สวัสดีครับสำหรับ EP นี้ก็จะมาพูดถึง EQ นะครับในระบบเครื่องเสียงนะครับ EQ เป็นส่วนหนึ่งที่จำเป็นและสำคัญในระบบเครื่องเสียงนะครับ หลายท่านคงรู้จักคำว่า EQ นะครับ ทีนี้ผมจะมาพูดเรื่อง EQ นะครับ ที่มากกว่าที่คนทั่วๆไปจะรู้ในหน้าที่ของ EQ นะครับ EQ โดยทั่วไปที่รู้จักกันว่า EQ ทำหน้าที่อะไรส่วนมากที่ทุกคนรู้จักกันก็คือ EQ เนี่ยเอาไว้ปรับเสียงนะครับ เอาไว้ปรับเสียงให้มันใส ให้มันทุ่มให้มันเบียดเยอะๆนะครับ แล้วก็2ก็คือ EQ เอาไว้ตัดเสียงวีดเสียงหอนหรือว่าเสียง feedback นี่คือ EQ ที่คนส่วนมากรู้จักหน้าที่ของ EQ นะครับ ทีนี้ผมจะมาพูดถึง EQ หน้าที่ของ EQ มากกว่า 2 อย่างนี้นะครับ EQ นะครับ หน้าที่ของ EQ นะครับผมขออนุญาตอ่านไปด้วยนะครับ เพื่อความชัวร์แล้วก็ข้อมูลที่ตรงนะครับ หน้าที่ของ EQ นะครับ และการ EQ หน้าที่ของ EQ และการ EQ นะครับ ถ้าต่อระบบถูกต้องแล้วในระบบเครื่องเสียงนะครับ เราก็มาดูในตำแหน่งของส่วนของ EQ นะครับ หน้าที่ของ EQ และการ EQ 1. ปรับแต่งเสียงให้มีลักษณะตามต้องการ เช่น ความหม่นหนาชัดเจนเป็นต้นนะครับ ความหม่นก็คือบางทีเสียงบางทีอาจจะไม่สว่างนะครับ ก็คือในส่วนของย่านความถี่ mid low เนี่ยที่มันเยอะเกินไปมันขุ่นมัวนะครับ ก็ลด mid low ลงในย่านประมาณ250 ถึง 315K นะครับ ประมาณ mid low นะครับ ลดลงในส่วนของ mid low เนี่ยเสียง high หรือ mid high เสียงร้องก็จะฟังดูรู้เรื่องแล้วก็ฟังดูชัดเจนมากขึ้น อะไรประมาณนี้นะครับ 2. <coughs> ลด overtone นะครับ overtone นะครับ ลด overtone ของเครื่องดนตรีที่เล่นโน้ตได้เพียงตัวเดียว เช่น ทิมพานีหรือฮองกาฮองกาเครื่องเคาะนะครับ ปง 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 แล้วไม่สั่น ก็ลดให้มันดังปง แล้วไม่ดังแบบปุ้ง อะไรประมาณนั้นนะครับ EQ นะครับ <coughs> 3 ก็คือแก้ปัญหา feedback ก็คือโดยทั่วไปทุกคนจะอยากได้ EQ อยากซื้อ EQ ต้องมี EQ นะครับ เพราะอะไรหลักเดียวเลยที่ทุกคนจะซื้อ ก็คือ ซื้อมาเพื่อ แก้ปัญหาเสียงหอนนี่หลักๆเลยนะครับ ผมก็เลย หยิบมาให้ ยกตัวอย่างมาให้ดูว่า EQ มันทำหน้าที่ได้มากกว่า ลดเสียงหอนนะครับ หรือ feedback นะครับ 4 อันนี้โอ้เป็นอะไรที่ผมชอบมากนะครับ ถ้าผมไม่ได้มาเล่าให้ฟังหรือว่า ก็จะไม่มีใครมาพูดเรื่องนี้เลยนะครับ 4 หน้าที่ของ EQ นะครับ และการใช้ EQ เนี่ย 4 แก้ปัญหาความก้องของสถานที่ ได้แก้ปัญหาความก้องของสถานที่ได้ โดยการลดความถี่ช่วงที่ตรงกับความถี่ธรรมชาติของห้องทิ้งไป โอ้โห อันนี้ งานภาคสนามที่อยู่ในสถานที่แคบ หรือว่าอะคูสติกห้องที่เป็นปูน เป็นกระจก ไม่มี พรมนุ่มๆ ไม่มีผ้า ที่ไว้กรองเสียง EQ นะครับ ช่วยได้ โอ้โห แจ่มเลยนะครับ ลองเอาไปฝึกดูนะครับ ใครที่มี EQ เครื่องเสียงนะครับ ก่อนที่จะ เขาเรียกต้องฝึกแหละ ต้องฝึก เพราะว่าการที่เราฝึก EQ ในหูฟังเนี่ย เพื่อลดความก้องเนี่ย มันทำไม่ได้ เพราะว่า ในหูเนี่ย มันไม่ได้กินกับ พื้นที่ธรรมชาติ ถ้าเราไปคัดเสียงก้องในหูมันทำไม่ได้ มันต้องออกไปภาคสนามหรือว่า ไปวางลำโพงไว้ ในห้องเรา ในพื้นที่หน้าบ้านก็ได้ นะครับวางเหมือนกับ เปิดจริงเหมือนกับเรารับงานจริง ลำโพง PA สองข้างซ้ายขวา วางตำแหน่งลำโพงที่ไม่ล้ำกัน ไม่ล้ำกันนะครับไม่ใช่ว่าข้างซ้ายยื่นออกไปข้างขวาถอยหลังอะไร การเดินทางของเสียงเนี่ยมันก็จะเดินทางไม่ตรงกัน ก็จะเกิด เสียงสะท้อนได้ ลองดูนะครับ EQ ช่วยลด ความก้องของสถานที่ คือทำ sound เนี่ย มันต้องซ้อมก่อนที่จะไปงานจริง ผมพูดเรื่องนี้นอกประเด็นขออนุญาตนอกประเด็นเรื่อง EQ หน่อยแล้วกันนะครับ มือ sound เนี่ย ต้องให้ความสำคัญกับตัวเองนะครับต้องให้ความสำคัญกับตัวเองมากๆ คือมือ mix มือ sound เนี่ย เราต้องฝึก การที่เราจะใช้อุปกรณ์แต่ละชิ้นแต่ละชิ้นเราต้องซ้อม ไม่ใช่ว่า เอาไปซ้อมหน้างาน ถ้าเอาไปซ้อม หน้างาน เท่ากับเราไม่ให้เกียรติ ลูกค้าหรือว่า ไม่ให้เกียรตินักดนตรี นักดนตรีเขาซ้อมกันมาเป็นเดือนหรือว่า ซ้อมกันมาแบบ หนักมาก โอ้เรื่องผมจะพูดเรื่องนี้เลยก็คือ นอกไปเรื่อง EQ นะครับขออนุญาตนะครับ นักเรียนทุกวันนี้นักเรียนเนี่ย เขาซ้อมกันเขามีกิจกรรมกันเยอะนะครับทุกวันนี้แล้วก็เครื่องเสียงทุกวันนี้มันไฮเทคมันเจริญมาก มันเป็นดิจิตอลเนาะ แล้วก็ในส่วนของภาคดนตรีหรือว่าการเล่นดนตรีสดเนี่ยตอนนี้ มันก็เจริญแล้วก็มีโซเชียลมีอะไรให้กันเล่นดนตรีแล้วก็ประกวดกัน ทีนี้เนี่ย สถานที่ที่เขาเช่าเครื่องเสียงไปอ่ะเขาเช่าไปให้นักดนตรีเฮ้ยเขาเช่าไปให้นักเรียนเล่น เพื่อประกวดหรือแข่งขันกัน ผมเจอ เด็กนักเรียน บ่นมา แต่ต้องเข้าใจว่าธรรมชาติของวัยรุ่นเนี่ย เขาก็จะเป็นคนที่ยัง ต้องบ่นอยู่ เขาเป็นเด็กนะครับ เพื่อให้การบ่นหรือปัญหามันน้อยลงผมว่า คนที่ปรับ sound เนี่ยนอกจากทำ sound แล้วก็ต้องใส่ใจแล้วก็ต้องพูด ต้องอธิบาย อะไร basic ให้กับเด็กนักเรียนเขาได้รู้ แต่ถ้าคนปรับ sound แม้แต่อธิบายก็ยังพูดไม่เป็นเลย ว่าเสียงมันเป็นแบบนี้นะอะไรมันดังแบบนี้นี่มันไม่ได้มันดังมากกว่านี้ไม่ได้นะมันจะล้นไปเจอมันจะล้นไปทับเสียงร้องแล้วเสียงร้องก็จะร้องไม่ไหวนะ ถ้านักร้องร้องไม่ไหวปุ๊บการร้องเรื่องดนตรี มันก็จะเกิดการตะเบงนะ นักร้องเขาก็จะร้องเพลงเหนื่อยนะอะไรเงี้ย อธิบายให้กับน้องๆนักเรียนเขาได้รับรู้ถึงหน้าที่แต่ละจุดแต่ละจุด ของการแสดง เด็กนักเรียนเขาก็จะไม่บ่น เพราะว่าจริงๆการที่เขาบ่นก็เขาก็ต้องฝึกแหละเด็กนักเรียนเขาต้องฝึก เพื่อที่จะ เขายังเป็นเด็กอยู่ แต่ถ้ามือมิก ไม่ชำนาญ แล้วไปปรับ เครื่องเสียงให้เขา พอแล้วให้เสียงออก ไม่เข้าใจว่าเพลงที่เขาเล่นน่ะ เป็นเพลงแนวไหน แล้ว ลูกโซโล่ท่อนนี้มันจะโซโล่แล้วนะ กีตาร์จะโซโล่แล้วนะเพลงนี้คีย์บอร์ดมันเด่นคีย์บอร์ด มันชัดนะถ้ามือ sound ไม่เข้าใจเขาซ้อมกันมาเขาแบ่งหน้าที่กันมาอย่างดี การที่เขาเล่นออกไปปุ๊บ มันเหมือนกับ หักหลังเขาเลยมันเหมือนกับทำร้ายเขาเลย อันนี้พูดถึงว่า มือ sound นะครับที่ ไม่ซ้อมก่อนหรือว่าไม่ฝึกฝน แล้วก็ไปทำงาน แบบ ไปทำลายงานเขานะครับ ทุกอาชีพสำคัญหมดในโลกใบนี้นะครับ ถ้าเราทำหน้าที่อะไรแล้ว เราก็ต้องใส่ใจกับ อาชีพนั้นแล้วก็หน้าที่ตัวนั้นนะครับ ผมก็หวังว่าอาชีพ เครื่องเสียงเนี่ย จะเป็นอาชีพหนึ่งที่ เป็นอาชีพที่ มีรายได้ที่ดีแล้วก็ support เลี้ยงดู คนในครอบครัวหรือญาติพี่น้อง พี่ๆที่ทุกท่านที่ ทำอาชีพนี้นะครับ ยากยาก อาชีพนี้เป็นอาชีพที่ใช้ความรู้ความสามารถแต่ว่า ถ้าไม่ใช่คนดังหรือว่าไม่ใช่คนที่ มีลายเซ็นว่าทำให้กับศิลปินคนนั้นคนนี้ ค่าตัวก็จะไม่สูง ยากอยู่ยากอยู่ครับผม แต่พอเรา อย่างผมเองเนี่ย ก็ต้องไปจ่ายเงินเพื่อจะ เรียนรู้พอไปเรียนไปเสียเงินปุ๊บเราจะเข้าใจว่า มันมีอะไรมากกว่านั้นจริงๆนะครับ ถ้าเราไม่เรียนไม่หาความรู้เนี่ย เราก็จะแค่ดันขึ้นแล้วก็ดันลง อันนี้คือปัญหาเราก็จะไม่รู้ว่าคือปัญหาเราก็ปล่อยไปอย่างนั้นแหละ นะครับ อันนี้มันดีแล้วเราก็ไปลดลงอันนี้มันดีแล้วเราก็ไปตัดออกอะไรเงี้ยถ้าเราไม่เรียนนะ แต่ถ้าเราเข้าใจอุปกรณ์ของดนตรีแล้วอุปกรณ์ของเครื่องเสียงแต่ละอย่างหน้าที่มันทำงานอะไร ใช้มันให้ถูกต้องนะครับ ผมชอบคำหนึ่งของอาจารย์เต้ที่อาจารย์เต้นะครับ อาจารย์เต้ที่ผมไปเรียน คอร์ส Life for Sound นะครับ ผมชอบนะครับส่วนตัวเลยก็คืออาจารย์เต้บอกว่าการ EQ หรือว่าการปรับแต่งเสียงแต่ละเสียง ถ้าเราไม่เข้าใจ กับเสียงเสียงนั้นนะครับ เสียงกีตาร์เสียงกลองเสียงโหวด แล้วเราไปลดหรือไปคัดไปตัดออก เปรียบเหมือนกับการที่เราเอามีด ปาดเฉือนเนื้อเราออก จากนิ้วที่มันเป็นแบบนี้กลายเป็นนิ้วด้วนไป โอ้คำนี้แบบนึกตามแล้วแบบ แล้วบางคนเปรียบเทียบว่า แล้วถ้า คนไม่เข้าใจเรื่อง เสียงแต่ละเสียงของเครื่องอุปกรณ์ดนตรีแล้วไปลดมันออกไปตัดมันออก จนจบงาน จนงานเริ่มแล้วจบ มันจะน่าจะเจ็บจี๊ดมากๆเอกลักษณ์ของกีตาร์ตัวละประมาณ 60,000 ถึงแสนกว่า ที่เสียงมันแบบ เป็นแบบนั้นแล้วไปตัดของเขาออก กีตาร์ตัวละแสนบางทีก็ น่าเจ็บมาก น่าเจ็บมาก นักร้องบางคนที่เขาเป็นนักร้องอาชีพเขาซื้อไมค์มา ราคาเป็นแสนหรือประมาณ 80,000 60,000 ไม่ราคาสูงมากนะครับ ไมค์ดีๆ คลื่นความถี่ดีๆเนี่ย ราคาสูง เราอยู่ในวงการเครื่องเสียงเราจะรู้ว่าอุปกรณ์พวกนี้มันสูง แต่คนที่ไม่รู้คนที่ ไม่รู้เนี่ย ไมค์มันรูปแบบมันเหมือนกันหมด ไมค์มันรูปแบบมันเหมือนกันหมด ทุกคนอาจจะมองว่า เหมือนราคาที่ตลาดทั่วไป แต่ถ้าเราเห็นยี่ห้อถ้าเราเป็นมือทำ sound เนี่ยเราเห็นแล้วว่าโอ้ยี่ห้อนี้ เราเห็นเลย แล้วเราก็ไปหาความรู้เรื่อง character ของไมค์ตัวนั้น ว่ามันรับเป็นแบบ cardioid super cardioid hyper cardioid ไมค์ คอนเดนเซอร์อะไรเงี้ย ถ้าเราเข้าใจ character ของไมค์ เราไม่ต้องไปตัดหรือว่าไปปรับอะไรทิ้ง ในเสียงที่เขาซื้อมา ผมเจอไมค์ตัวหนึ่งนะครับ ไมค์ตัวหนึ่ง ยี่ห้อ Shure นะครับ สีบอลนะครับ ราคาประมาณ 8,000 ประมาณเกือบหมื่นนี่แหละ ตอนแรกผมไม่เข้าใจ จริงๆตอนแรกผมยอมรับว่าผมไม่เข้าใจ เสียงมัน ออกเหมือนกับเสียง ไมค์ คอนเดนเซอร์มากเหมือนกับใช้ไฟเลี้ยงเลย มันดูดเสียงดีมากเลย นะครับวางเอาไมค์ไว้ไกลแบบนี้มันก็ได้ยิน ทีนี้คือผมไม่เข้าใจตอนแรก ลูกค้าซื้อไมค์มาใหม่ เพราะว่านักร้องอาชีพเขาจะมีไมค์ส่วนตัวนะครับเขาจะไม่ใช้ไมค์ร่วมกับคนอื่นนะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้น ผมเจอ โอ้ feedback ดีมาก feedback มันดีมากมันก็เลยเกิดปัญหา ผมก็เลย มาหา ข้อมูล นะครับ ก็คือมันเป็นไมค์ น่าจะเป็นไมค์ super cardioid นะครับมันจะรับเสียงด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังด้วย นะครับ ซึ่ง ตอนนี้ทีนี้พอผม ได้ไปเรียนรู้เรื่องไมค์ตัวนี้แล้ว คือ การที่แบบใช้งานใกล้ๆหรือว่าห้องแคบๆหรือว่าลำโพงมอนิเตอร์อยู่ใกล้ๆไมค์ประมาณหัวเข่าเนี่ย โอ้โหเสียงย้อนเข้าลำโพงแน่นอนนะครับ ก็ต้อง อธิบายให้กับเจ้าของไมค์เขารู้ทีเนี้ยเขาชอบโทนนั้น เขาชอบเสียงนั้นนะครับเขาชอบ ทีนี้การจัดการก็คือต่อไปก็คือพอเราเจอไมค์ตัวนี้ปุ๊บ พอเรารู้แล้วว่าไมค์ตัวนี้เป็นแบบนี้เราก็เอามอนิเตอร์ออกไปไกลห่างจากไมค์นะครับ แล้วก็จัดการวางมอนิเตอร์ให้มัน หนีย่านความถี่ที่มันต้องย้อนกลับ ไปหาไมค์ตัวนั้นนะครับ ถ้าเป็น ไมค์ super cardioid ก็คือมันรับข้างหน้าด้วยแล้วข้างหลังนิดหน่อยนะครับ ก็คือมันรับด้านหลังด้วยเนี่ย ถ้าเราวางลำโพงใกล้ๆกับไมค์เลยเนี่ย เสียงมันก็ feedback เข้าลำโพงมันก็หอนนะครับ ทีนี้ก็คือนั่นแหละครับก็คือถ้าเราเข้าใจ character ของไมค์หรือเข้าใจอุปกรณ์ของดนตรีแต่ละชิ้นนะครับเราก็จะไม่ได้ไป ตัดเนื้อออก โอเคคลิปนี้ก็ยาวเลยนะครับพูดไปน่าจะ3ประเด็นตอนแรกว่าจะมาพูดเรื่อง EQ อย่างเดียวหน้าที่ของ EQ นะครับ หน้าที่ของ EQ ทวนอีกรอบนึงนะครับ คือ ผมอ่านมาทั้งหมดแล้วล่ะคือผมอ่าน มาหมดแล้วแต่ทีนี้ผมจะมาทำช่อง YouTube นี่แหละแล้วก็ทางเพจด้วยนะครับ เป็นเพจ เครื่องเสียงใน Facebook นี่แหละนะครับ ผมก็เลยจะมาอ่าน ซ้ำแล้วอะไรที่มันมีประโยชน์ผมก็จะมาพูด ให้กับ เพื่อนๆได้ แชร์ได้พูดคุยกันนะครับเรื่องเสียงเรื่องเครื่องเสียงนะครับ โอเคผมขออนุญาตสรุป หน้าที่ของ EQ และการ EQ แล้วกันนะครับ หน้าที่ของ EQ และการ EQ 1 ปรับแต่งเสียงให้มีลักษณะความต้องการ ปรับเสียงให้มีลักษณะตามความต้องการเช่นความหม่นหนาชัดเจนเป็นต้น 2. ลด overtone ของเครื่องดนตรี ที่เล่นโน้ตได้เพียงตัวเดียวเช่นกลองทิมพานีฮองก้า 3. แก้ปัญหา feedback ได้โดยการลดความถี่ที่มีปัญหา 4. แก้ปัญหาความก้องของสถานที่ ได้โดยลดที่ช่วงความถี่ตรงกับความถี่ธรรมชาติของห้องทิ้งไป ประมาณนั้นนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ก็จะ นำ เนื้อหาสาระ มาพูดมาแชร์ ให้กับเพื่อนๆพี่น้องเครื่องเสียง นะครับ ในช่อง YouTube ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ตอนนี้ก็เหลืออีก คนติดตามอีก 7 ท่านนะครับ 7 ท่าน ทาง YouTube ก็จะ เปิดให้ไลฟ์สดแล้วนะครับ ก็จะ มาไลฟ์สด ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามด้วยนะกันนะครับ โอเค หน้าที่ของ EQ ก็ประมาณนี้นะครับ หน้าที่ของ EQ ก็ประมาณนี้นะครับ แรงบันดาลใจในการที่ผมมาทำ ช่อง YouTube นะครับ ก็คือ ผมเองอยู่ทำเครื่องเสียงมาเนี่ย 11 ปีนะครับ 11 ปีมันก็อยู่กับมันนี่แหละ ผมก็อยู่เครื่องเสียงนี่แหละ แต่ผมก็ เวลาเราอยู่กับอะไรปุ๊บมันก็จะ รู้สึกว่ามันปกติไม่มีอะไร แต่ทีนี้ด้วยความที่ว่ามีน้องๆนะครับ มีทีมงาน มีพนักงานของสถานที่หลายๆที่ที่ผมไปเครื่องเสียงเนี่ย เจอการจัดการหน้างานที่ผมทำแล้วมันหาย แล้วมันจบ และปัญหาที่มันเกิดขึ้นตลอด ที่เขาเคยทำงานน่ะ แล้วผมไปทำแล้วมันหาย จบงานปุ๊บเขาก็เลยมาถามผมว่าผมจัดการตรงนี้ปัญหาที่เขาเจอเนี่ย มันเป็นแบบนี้แล้วผมทำยังไงอะไรเงี้ย ไอ้คำถามต่างๆที่ทุกคนถามผมมานั่นแหละ แล้วผมก็จะใช้คำพูดแบบง่ายๆแบบนี้เลย นะครับ ก็จะมีบ้างที่บางที ต้องใช้คำศัพท์ตามที่ ศัพท์ของ มิกมันต้องเป็นภาษาอังกฤษนิดหน่อยนะครับ อะไรประมาณนั้นนะครับ ผมก็เลย เอาสิ่งที่ ทุกคนถามผมหน้างานนี่แหละ มาพูดมาแชร์กันตรงนี้ตรงช่องนี้นะครับ ไม่ได้มีความรู้อะไรเยอะแยะนะครับ แค่จัดการหน้างาน เข้าใจหน้างานแล้ว ทำให้งานออกมา เรียบร้อย จบ นั่นแหละครับที่ผมทำ ช่างเสียง หรือว่า Sound Engineer ก็เปรียบการ ขับรถ เราขับรถจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ แวะปั๊มน้ำมัน เข้าห้องน้ำพักรถ แล้วขับรถต่อเติมน้ำมัน แล้วก็ถึงเชียงใหม่ อาชีพช่างซาวก็เหมือนการขับรถ แล้วก็แค่ขับเคลื่อนตั้งแต่งานเริ่ม พักเบรก แล้วก็งานจบ เดินทางปลอดภัยถึงจุดหมาย นั่นแหละครับคือหน้าที่ของ Sound Engineer ก็คือการจัดการเรื่องเสียง ให้มันอยู่ในรูปแบบที่ มันเป็น นะครับ อย่างเรื่องง่ายๆที่ หน้างานพิธีกร เขาอาจจะเดินไปด้วยความที่ว่าเขาไม่ได้เห็นเขาไม่ได้มองเขาเดินพูดไปเรื่อย เขาเดินไปถึงหน้าลำโพงแล้วไมค์กับลำโพง มันหอน อันนี้มันเรื่องปกติธรรมชาติของเสียง ถ้ามันไม่หอนแสดงว่าลำโพงใบนั้นขาด พอเราเป็นคนจัดการดูแลเครื่องเสียง เราเห็นเขาจะเดินไป แล้วเราก็เห็นแล้วว่าจะเดินไปทางนั้น แล้วแค่เดินไปบอกเขาหรือว่าวอไปบอกทีมงานว่า ดูให้หน่อยเนี่ยพิธีกรเดินไปลำโพงฝั่งโน้นแล้วหนึ่งแหละถ้าเป็นลำโพงใบเดียวหันออกซะ สองก็คือถ้าลำโพงใบใหญ่ก็บอกเขาว่า โทษทีครับ เดิน หลบลำโพงให้หน่อยนะครับ เราก็จัดการหน้างานแล้วปัญหามันก็ไม่เกิด เราก็ทำงานจบแล้ว นะครับ มันก็ไม่ใช่ว่ามันจะน่ากลัวอะไรขนาดนั้น ทำซาวรับหน้าที่มา รับงานมานะครับ ทำเครื่องเสียงเนี่ยอย่าไปอวดเก่งใส่กัน มากนักเลยนะครับเพราะความรู้มันไม่เคยจบสิ้นนะผมมองว่า ความรู้มันไม่มีจบ นะครับ ทุกอย่างในโลกใบนี้ครับผมมันไม่มีจบสิ้นนะครับ เรียนรู้ไปเรื่อยๆอะไรที่มันพอแนะนำกันได้บอกกันได้ ถ้าเขาถามนะ ถ้าไม่ถามก็ไม่ต้อง ไปทำอะไรนะครับ ถ้าเราไม่ชอบเราก็กลับบ้านถ้าเราฟังแล้วเรารู้สึกไม่โอเค เราก็หนี อย่าไปวิจารณ์ อย่าไปว่าเครื่องของเขา อันนี้ผมก็ได้มาจากคอร์สเรียน advance ของแจ็คซาวกูดนะครับ คือแต่ก่อนผมยังไม่เคยทำเครื่องเสียง แต่ก่อนที่ผมยังไม่เคยทำเครื่องเสียงให้เช่าเนี่ย เวลาที่ผมไปฟังเครื่องเสียงที่มันจริตที่มันไม่ใช่ของที่ผมชอบ ผมก็ไปพูดนะจริงๆนะ แต่เมื่อเรามาทำงานตรงนี้แล้วเราอยู่ในส่วนนี้แล้ว ก็เหมือนนักมวยครับ ที่เราต้องมีสปิริต ในการชก ผมถึงรู้ว่าการที่ ไปวิจารณ์หรือว่าการไปพูดในสิ่งที่เราไม่ชอบให้กับคนอื่นให้กับเจ้าอื่นเนี่ย มันเลวแค่ไหนนะครับ ทำหน้าที่ของเราให้ดีนะครับทำงานออกมาให้ดี บังคับพวงมาลัย ขับรถ ให้ถูกต้องเหมือนทำซาวนะครับขึ้นภูเขาขึ้นเนิน ก็ใส่เกียร์ต่ำไป นะครับลงทางชันก็ลงเกียร์ต่ำไป เครื่องเสียงก็เหมือนกัน นะครับคนเสียงเบาคนเสียงหนัก ปรับเกียร์ให้ถูกต้อง อะไรประมาณนั้น นะครับนักร้องแหกปากตะโกน ก็จัดการ ทำเกรดให้เขาพอเหมาะ แล้วก็ มีนักดนตรีที่ไม่ค่อยมืออาชีพ ไม่ใช่นักดนตรีไม่ใช่นักดนตรี เป็นลูกค้าที่เมา เขาเห็นเครื่องเสียงมันดีจังเลย มันดีจังเลยแล้วเขาก็รู้สึก มันเขี้ยวเขากินไวน์เข้าไป เขาก็ตะโกนใส่ไมค์แบบแรงๆเลย เพื่ออยากรู้ว่าลำโพงที่มันดีๆเนี่ย มันจะขาดไหมนะครับ มันจะขาดไหมลำโพงจะขาดไหมอะไร แล้วก็ใส่คอมกดไว้ เขาตะโกนไปปุ๊บ คอเขาก็พัง ไม่ใช่ลำโพงพังนะ คอเขาพัง ตอนที่เขายังไม่ตะโกนเสียงมันก็ไม่โดนกด แต่เมื่อไรที่เขาตะโกนปุ๊บ ตะโกนไปเถอะ นะ ถ้าเราเข้าใจในการปรับ มันก็ไม่มีอะไรน่ากลัวนะครับ นะ พูดมายาวเลยนะครับ หน้าที่ของ EQ นะครับ มีอยู่ 4 อย่างประมาณ 4 อย่างนะครับ แต่หลักๆส่วนมากทุกคนจะเข้าใจว่า EQ มีประมาณ 2 อย่างก็คือ เอาไว้ปรับเสียงแหลมเสียงทุ้ม แล้วก็ เสียงหอน นะครับ โอเค ประมาณนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมด้วยแล้วกันนะครับ พูดไปยาวเลยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ